สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูทรายเนาะในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 17 ค่ะคำคล้องจองแล้วก็คำขวัญนะคะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนสามารถแต่งคำคล้องจองแล้วก็คำขวัญได้ นะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองแล้วก็คำขวัญนะคะคำคล้องจองคืออะไรคำคล้องจองคือคำในมาตรากอกาที่ผสมสระเดียวกัน คำในมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกันและผสมสระเดียวกัน คำขวัญล่ะคะคำขวัญคือข้อความสั้นๆที่คล้องจองกันให้คติสอนใจชี้ให้เห็นสิ่งถูกต้องดีงามค่ะ เรามาสังเกตคำคล้องจองกันก่อนนะคะ มาลีสีสวยรวยรินกลิ่นหอม คำว่าลีคล้องจองกับคำว่าสี สวยกับรวยรินกับกลิ่นนะคะ สุพรรณหงส์รูปทรงงามสง่าลอยมากลางน้ำเสียงร่ำกล่าวชม หงส์กับทรงเห็นไหมคะ รูปสระเดียวกันนะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดตัวเดียวกันด้วย สง่างากับมานะคะ น้ำกับร่ำค่ะ ต่อไปค่ะ ใน นี้ก็จะในพูดในเรื่องของคำขวัญด้วยนะคะ ก็คือ เคารพกฎรถไม่ติด คำว่ากฎกับรถนะคะคล้องจองกัน รักเมืองไทยร่วมใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม ไทยกระใจนะคะ นากระสานะคะคล้องจองกัน เรามาดูกันก่อนเลยว่าคำคล้องจองที่ได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้แล้วก็คำขวัญนะคะ ตัวอย่างของคำขวัญ นักเรียนสังเกตไหมว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงมีความคล้ายกันอะไรลักษณะอะไรอย่างไรที่มันคล้ายกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นคำแต่ละวรรคจะมีเสียงสัมผัสกันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับคำคล้องจองก่อน นะคะ คำคล้องจองคืออะไรคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสัมผัสกันนะคะ มีลักษณะดังนี้นะคะ 1เนี่ยคำในมาตรากอกาที่ผสมสระเดียวกัน เช่น พา ฟ้า โด โบ ไก่ ไม้ แล้ว2เนี่ยจะเป็นคำในมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกัน และผสมสระเดียวกัน เช่น นัด ชัด แสง แจ้ง เพียร เรียน คือรูปสระเดียวกันแล้วต้องเป็นมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันด้วยนะคะ แบ่งได้หลายพยางค์มาก มีทั้ง1พยางค์ 2พยางค์ 3พยางค์ 4พยางค์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เรามาดูคล้องจอง1พยางค์กันก่อนค่ะ ที่เห็นเด่นชัดง่ายๆนะคะ คือรูปสระเดียวกัน ม้า ลา ดี สี กิน บิน ตึง บึง มือ ลือ ใหญ่ ไหน อันนี้คือรูปสระเดียวกัน1พยางค์ ถ้าเป็น1พยางค์นะคะ ที่มีตัวสะกดก็ต้องเป็นสระเดียวกัน แล้วก็มาตราตัวสะกดตัวเดียวกันด้วยนะคะ คืน ฟื้น ขด จด ครก หยก นะคะเรามาดูถ้าเป็น2พยางค์ล่ะ2พยางค์ก็จะเป็นพยางค์ที่2ของกลุ่มคำแรกคล้องจองกับพยางค์ที่1ของกลุ่มคำถัดไปนะคะ เช่น ปลาทูปูม้า คำว่าทูกับปู ใกล้ชิดจิตใจก็จะชิดกับจิต คนเก่งเร่งเรียนก็จะเก่งกับเร่ง บ้านเรือนเพื่อนเกลอก็เรือนกับเพื่อน ความรักถักทอก็จะเป็นรักกับถักนะคะ ตัวที่เขาเน้นข้อความที่เป็นสีสีอะค่ะ มันจะคล้องจองกันนะคะถ้าเป็นพยางค์เดียวนะคะ ที่มีรูปสระก็จะเป็นสระเดียวกัน ถ้าเป็นมาตรากอกานะ แต่ถ้ามีตัวสะกดด้วยก็จะเป็นมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ถ้าเป็น3พยางค์ล่ะ 3พยางค์ก็จะเป็นพยางค์ที่3ของกลุ่มคำแรกคล้องจองกับพยางค์ที่1ของกลุ่มคำต่อไป เช่น หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน คำว่าฟ้ากับหน้า อ่านหนังสือคือปัญญา สือกับคือสระเดียวกันเห็นไหมคะ สายลมอ่อนผ่อนสายป่าน อ่อนก็สระเดียวกันนะคะ มาตราตัวสะกดตัวเดียวกันด้วยนะคะสายน้ำใสไหลกระเซ็นนะคะ ใสกระไหล ภูเขาสูงฝูงนกบินนะคะ สูงกับฝูงค่ะเรามาดู4พยางค์กันบ้างนะคะ สำหรับ4พยางค์คือพยางค์ที่4ของกลุ่มคำแรกของจองกับพยางค์ที่1หรือพยางค์ที่2ของกลุ่มคำต่อไปนะคะ เช่น นอนหลับคุดคู้ไม่รู้ไม่ชี้นะคะ คำว่าคู้กับรู้เนื่องจากอะไร สระอูเหมือนกันค่ะนะคะ ขยะมีพิษ มีชีวิตมีภัย คำว่าพิษกับวิตนะเห็นไหมคะ สระเดียวกัน มาตราตัวสะกดตัวเดียวกัน ฉันเป็นคนไทยใฝ่ใจทำดีได้ทั้งใฝ่ทั้งใจเลยค่ะ สระเดียวกัน กินอาหารดีมีอายุยืนดีกับมีนะคะ สระตัวเดียวกันนะคะ ออกกำลังกายสลายไขมัน อันนี้ก็ สระเดียวกันนะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนั่นเองค่ะ เรามาฝึกอ่านคำคล้องจองที่เป็น2พยางค์3พยางค์และ4พยางค์ไปพร้อมๆกับครูทรายเลยนะคะ สีสันปั้นแต่ง ดีใจชัยโย ฟักแฟงแตงล้าน งามตาหน้ามอง สั่งสอนอ่อนโยน ข้าวโพดต้มส้มเขียวหวาน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เพื่อนสนิทมิตรสหาย ดื่มน้ำเย็นเห็นน้ำตก พูดความจริงสิ่งควรทำ ชีวิตนักเรียนต้องเพียรศึกษา รู้เลี้ยงชีวีวิถีพอเพียง ออมเงินทุกวันออมกันทุกคน อากาศสดชื่นรีบตื่นแต่เช้า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวค่ะ เรามารู้จักกับคำขวัญกันบ้างนะทีนี้ คำขวัญคืออะไร คำขวัญคือถ้อยคำที่แต่งขึ้นนะคะ เพื่อเตือนใจ หรือเชิญชวนให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ หลักในการเขียนคำขวัญนะคะ จะต้องเป็นข้อความที่สั้นๆนะคะ แบ่งเป็นวรรค และมีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน เพื่อให้จดจำได้ง่าย แล้วก็เกิดความไพเราะนั่นเองค่ะ เรามาดูต่อเลยนะคะสำหรับตัวอย่างของคำขวัญนะคะ รอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะนะคะ เป็นคำขวัญวันเด็กในปีพ.ศ. 2554 ค่ะ ปลูกฝังให้เยาวชนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีงามในสังคมไทยนะคะ รอบคอบนะคะ รู้คิด เห็นไหมคะคำว่าคิดกับจิต มีจิตสาธารณะนะคะ คิดกับจิตค่ะ คล้องจองกันแน่นอนสระเดียวกันนะคะ มาตราตัวสะกดตัวเดียวกัน เรามาดูต่อเลยค่ะ ตัวอย่างของคำขวัญ อ่านหนังสือวันละนิดชีวิตจะก้าวหน้านะคะ เป็นการเชิญชวนนะคะ ให้รักการอ่านแนะนำให้อ่านหนังสือนะคะ ให้เห็นคุณค่าของการอ่านหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกันในลักษณะของคล้องจองกันคำว่านิดกับวิทย์นะคะ ละนิดชีวิตก็จะเป็นนิดกับวิทย์นะคะ ที่คล้องจองกัน ประเพณีมีค่าร่วมรักษาเอกลักษณ์ไทย รณรงค์ให้รักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยขนบธรรมเนียมตั้งแต่ดั้งเดิมมานะคะ ประเพณีมีค่าร่วมรักษาเอกลักษณ์ไทย คำว่าค่ากษา นะคะ ในรูปของ สระเดียวกันนะคะ คล้องจองกันนะ เรามาดูตัวอย่างของคำขวัญกันเลยนะคะ ขายเสียงขายสิทธิ์เหมือนขายชีวิตขายชาติ คิดอย่างสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี ต้นไม้ควรรักษามันปลูกป่าอย่าทำลาย ป่าดีน้ำอุดม ป่าล่มน้ำเหือดหาย เมืองไทยจะรุ่งเรืองพลเมืองต้องมีวินัย รู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดิน หากคุณรักครอบครัวอย่ามัวเมายาเสพติด อันนี้คือตัวอย่างนะคะของคำขวัญนะคะ สังเกตตัวที่เขาเน้นข้อความที่เป็นสีแดงนะคะ คือจะคล้องจองกันนะคะ สิทธิ์กับวิทย์อย่างเงี้ยค่ะ สันกับทัน สากับป่า ดมกับล่ม เรืองกับเมือง คีกับดี ครัวกับมัวนะคะ นักเรียนลองมาฟังนะคะ บทนะคะ ดอกสร้อยสุภาษิตแมงมุมนะคะ แมงเอ๋ยแมงมุมขยุ่มหลังคาที่อาศัย สั่งสอนลูกรักให้ชักใย ลูกถลายไม่ทำต้องจำตี ได้ความเจ็บแค้นแสนสาหัส เพราะขืนขัดถ้อยคำแล้วช้ำหนี เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าทำดังเช่นนี้ สิ่งไม่ดีครูว่าอย่าทำเอ่ย คำว่ามุมนะคะ ก็จะไปคล้องจองกับขยุ่มนะคะ ใยกับถลายนะคะ หัดก็จะไปกับขัดนะคะ หนีกับนี้ แล้วก็นี้กับดีค่ะ อันนี้คือคล้องจองกันนะคะ มันก็จะเกิดความ ไพเราะเพราะพริ้งขึ้นนะคะสำหรับ เวลาที่เราเชื่อมอะค่ะ เชื่อมคำแล้วมันมีความคล้องจองกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกบทกลอนนะคะ บทดอกสร้อย หรือเป็น ในเรื่องของคำขวัญ มันก็ต้องอาศัยคำคล้องจองเพื่อให้ สามารถจำได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความไพเราะของคำนะคะ คำคล้องจองเป็นคำที่มีตัวสะกด อยู่ในมาตราเดียวกัน และมีเสียงสระเหมือนกัน ถ้าเป็นคำขวัญก็จะเป็นข้อความสั้นๆที่คล้องจองกัน เพื่อให้จดจำได้ง่าย มีความไพเราะนะคะ ชี้ให้เห็นสิ่งถูกต้องดีงาม ให้คติสอนใจ อันนี้คือบทความนะคะ สั้นๆง่ายๆที่ให้นักเรียนได้จำนะว่าคำคล้องจองกับคำขวัญนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็คล้ายคลึงกันอย่างไรนะคะ ก็คือมันจะต้องมีเสียงสัมผัสนะคะของคำนะคะ แล้วก็คำขวัญก็เอาคำคล้องจองนั่นแหละค่ะมาแต่งเพื่อให้มีความไพเราะนะคะ สำหรับวันนี้เราเจอกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ